ตอนนี้ก็หารือกันในระดับคณะกรรมการวัดว่า จะอย่างไรร้านโม่งเจนจะเอากลับไปบูชาที่ร้านหรือว่าจะให้ประมูลอะไรก็เลือกเอาเลย เลือกได้เลือกได้ ขอแสดงความยินดี ครับเนาะ ปากกาอยู่นี่ เดี๋ยวปั๊มน้ำมัน มอบเอง ปั๊มน้ำมันอะไร ปั๊มน้ำมันเท่าไหร่เอ่ย ปั๊มน้ำมัน500 บาทยังไม่หมดพี่ยังไม่หมดปั๊มน้ำมันเขาให้500 บาท เดี๋ยวมอบเอง แล้วพี่ไปมอบอะไรเราจะเอาลูกปั๊มน้ำมัน500 บาทขอบคุณอนุโมทนาบุญนะครับ พี่ประดับมีความประสงค์มอบให้อีกเท่าไหร่นะ 500 บาทให้เด็กนักเรียนนะครับไปเป็นทุนการแข่งขันศิลปกรรม ร้าน บริษัทพลัส 100มอบให้ 2,000 บาทอนุโมทนาบุญด้วยครับ เป็นทุนให้เด็ก นอกจากจะร่วมกฐิน 5,000 บาทแล้วยังมอบเงินให้อีก 2,000 บาทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ มีอีกไหมครับ 19 ตุลาคม 2557 มีกำหนดแล้วนะครับ
เทนะสวัสดิโห โตเมตัญจะสัพพะโรสเวกตเมโตเอตังกเตงเต ไทโนสาเวสุงกาวเทงสานังเทวานังเทวาสาธมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทเทวาสาธมโนสาเวสุงปรเมเมตวะสวะเตนังเทวตายภิกขเวเตโตเวโมติยาอาเสเว อายะเอกาตสาเนสังสาปาจโนสานังปิโยโหติเทวตารา เตนันตาอาคิวาเวสังวาสาทังวาเตสังโมโนกาลังกโรเตโอตะเวงาปตายภาวิตายภาหุเลกตายยาเนกตายวาสุกยา อภินันทุวันเทนาทิเมสรณังอัญญังโคโตเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณัง วะเอนเจรัตนังโลเกเวจติเวเวตังโกตุรัตนังโพธาติปิโสภะคะวะอะระหังตัม
พุทโธภะคะวะติสวะโกเอหิปัสสิโกโอปัสสาวกสังโฆวกสังโฆยะติตังจายโยอัญชริยกา สา ติ
ยันทนนิเมตังปาปะกะโห โตสปินาภยาปัตต ยาเพ ปิปานิโนเอตาวตาจามเห หิสัมภตังโสัมมาติเสติยาทานังดทันตุสัพพายสีรังราคานิวารณา ปะเรสัสสานุภาเวนัน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ จตุปัจจยา ตุโนพันเต อานิ ปฏิคานาตุ
ร้านโม่งเจนการเกษตรพร้อมครอบครัวแล้วก็ น้องๆ แต่ยังพอดีด้วยแหละ มาทุกคนนะ ครบยังพี่ลืม ลูกก็เย้ค่ะ นะครับเป็นกฐินสามัคคี นำโดยร้านโม่งเจนการเกษตรนะครับ ทีนี้
พวกเราปริปุเรนติสาคะรัง เอ วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปิระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชเส เล สเน จังวุ ธาปจา ลังยเสติทานังลาภังโส ติภะคะ โยจะเสียวเส ภวตุสัพพมังคลังเตภวตุสัพพมา เว นัสสะ เธอไม่ใครไม่เลยยังกะโหลกเธอตัวรัก ยังที่ไหน หากว่าน้องยังไม่กลัวใคร หากว่าน้อง ก็ตามเธอไปว่า แล้วรับรอง สาว รวมผูกพันลากันให้ได้อันยาวๆ
ผ่านกันไปนะครับนะฮะรอบ เขากล้วยท่านที่สี่ก็ครับบุญช่วย โอ้โหบัตรเยอะ
แนะนำกับผลงานเพลงผ้าหกสาว จัดไปให้สามชาติตามคำขอฮะ ถ้าเกิดมาวาสนาในสิ่งนี้รักแล้วก็มาทิ้งไม่ต้องร้องไห้ ยามเย็นเย็นจะต้องเล่นกับควาย
ยามเย็นเย็นจะต้องเล่นกับควาย
หาคู่ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเองถ้าน้องอยากเรีย
ไม่ดูนะว่าอยู่ยากเลย
หัวใจผมเองอยากได้คู่มาคอย รู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครลองรอพระองค์จากสาวเพียคอ
รอพระองค์จากสาวเพียคอ
เห็นใจแล้วแล้วก็จะให้เราไปถึงไหน โปรดพยุงนมลูกทุกทางคนเอาไว้เป็นเพื่อนกมลละไม่ยามทุกข์ใจ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้
จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้
มาเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน คืนนี้รู้สึกว่า หาสาวที่นี่นอนสักคนจะเป็นไง
หายากมาก
นอนหนาวมานานแล้วเนี่ย เกิดมาว่าเป็นนางในสิ่งนี้แล้วก็มาที่ต้องร้องไห้ ยามเย็นๆจะต้องเล่นกับควายยามเย็นๆจะต้องเล่นกับควายหาคู่ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเอง ทางนอนใจอาวรณ์นอนลมหนาวและเกินหนาวเรือทนมาที่วังเวงใจเอ็นดูนึกว่าอุ่นอยู่ยามเปร เอ็นดูนึกว่าอุ่นอยู่ยามเปรหัวใจผมเองอยากได้คู่มาคอย รู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครรอ เรามาห่มยาเท้าเคียงคอ จากสาวเคียงคอเห็นใจแล้วละก็จักให้เราไปถึงไหน โยกไปยุงตกลุกต้องตา นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน ผ่านกันไป
สภาพความเป็นอยู่จะดีขึ้นกว่าคนอื่นให้สังเกตตัวเอง แต่ต้องตั้งใจนะไม่ได้ทำไปบ่นไปนะต้องตั้งใจนะครับ พวกเราพนมมือตั้งจิตอธิษฐานใครนึกอะไร ก็ให้นึกตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เจ้าภาพไก่เอกปีนี้บริจาคเงินส่วนตัว 10,000 บาทไอ้100,000 บาท แต่ที่จริงไก่เราคิดว่าไก่ละ 10,000 แต่
ครับขอเชิญบรรดาญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับเทมะ อิมินาสกาเรนะ มิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิติปิโสภะคะวะสวาคาโตภะคะวะตาสังโฆ โชปฏิปั โนภะคะวะโตสาวกเอสะภะคะวะโตมุตตรังวิวะกาปิเตชะสาภะวะตุเต ชยมังคลานินันโทปนันทปุจคังคลานิตัวคังอเทียเทปุจเกนะสุทัสสะหัตถังรามังเวโสติจุติเมติปะกายตายสาปปานินังโกเรตวาปารมีโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมตติสุนาคา มโหโตจะสุเยสังพระมจาริสุปทากิ
เดี๋ยวถึงปีหน้าก่อน ลูกๆของ แม่ประถมวันนั้นเขามาแจ้งก็หลายราย นะรายรองก็มีร้านจังหวัดเอกร้านโม่งเจนการเกษตร ทำบุญด้วยกับทางวัด100,000 บาท ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ปีหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวลืมผมมีขั้นตอนเมื่อเช้าประชาสัมพันธ์แล้วนะครับก็ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ทอดกฐินปี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งไตกลับกันเนาะทั้งครอบครัวสองไต เองก็ได้ทีหลังไม่เป็นไร ตั้งใจมา
ขันกันเทศฉะนั้นก็ขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิคานะ
แต่สิ่งอันเป็นมงคล มีความสุขมีความเจริญถึงแม้เราจะละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ยังที่จะหวัง ว่าบุญกุศลที่เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติในวันนี้ก็จะเป็นเสบียงให้เรานั้นได้นำไปใช้ในโลกเบื้องหน้าสมดังพุทธภาษิตที่อาตมานั้น ได้ยกขึ้นมาเป็นวิธีกบฏที่ปรากฏณเบื้องต้นเอาไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า บุญกุศลเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ขอสายไม้ยาวๆยาวๆนะฮะ ก็ขอความร่วมมือ ร้านพัดร้อยนะครับร้านพัดร้อยเชิญครับร้านพัดร้อยครับ จะยืนเรียงถ่ายรูปกับเขาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรพันตำรวจโททองอยู่คุณแม่ถนอมมาแล้วนะสองใบนะพัดร้อยไปแล้วนะเพชรจินดาพร หนองเสาเถียนมายัง เอาแล้วใครอีกที่ประดับมายัง เดี๋ยวเช็คก่อนนะร้านโม่งเจนแล้วพันโทตำรวจทองอยู่แม่ถนอมมาแล้วพัดร้อยเรียบร้อยนะครับพัดร้อยเพชรจินดาพร เรียบร้อยนะ หนองเสาเถียนเรียบร้อยเสียตุน เสียตุน หนึ่ง สองสามสี่ มาผ่าน ใช่ต่อไปอีกคนยืนนู้นนะครับลุกเลยลุกเลย คุณเสนอคุณสายยนต์ คำทวงนะคุณเสนอ นะครับคุณสมัยคุณสมัยผมมีรายชื่ออยู่มีรายชื่ออยู่ นะครับ นี่ และใครที่มีความประสงค์แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยให้วางบนพานแว่นฟ้า นะครับ เอาพานมาไว้
เทพทุกเทพพรหมทุกพรหมทั้ง16ชั้นฟ้าทั้ง15ชั้นดิน
ตัสสะ ภะคะ วะ สวา ตามมืออันอยู่ในกาม โภ จะยันตุเท วา ข้าขออัญเชิญ ยัง เทพพยเจ้าอยู่เกาะแก่งแห่งตา บูชา ธรรมสวนะกาโลอายัมพทันตา กาโล อายัมพทัน ขอให้บรรดาญาติพี่น้องทั้งขอเชิญนะครับตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับประเคน
ช่วยเพลงมหาฤกษ์มหาชัยหน่อยครับพี่ภาพ
เอาเปิดประเคนเลยครับประเคนเลยเอาประเคนเลยครับ ก็พนมมือแล้วอนุโมทนาสาธุ เชิญเลยครับเชิญเลย เอาลงมานับเลยไหมไอรองทั้งหมด นะครับมาช่วยกันประเคนปัจจัย ญาติพี่น้องมีกี่คนมือ เอาคุณประเคนได้เลยครับอนุโมทนาสาธุนะครับอันนี้คือปัจจัย นี่ปัจจัยรวม ทานมาหนึ่งพันทั้งหมด นี่ปัจจัยรวม เชิญเลยครับเชิญเข้าที่ครับปัจจัยรวมนิมนต์ยื่นพานออกมาปัจจัยรวมญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับที่นั่ง อยู่ข้างหน้านี่แหละ นั่งข้างหน้าเนี่ยเอาให้ครบ9 คนเอาลูกปัจจัยรวมลุกนะครับรับบุญรับบุญ รับบุญให้รับบุญยัง เฉยๆไปประเคนปัจจัยรวมลุก ใครมีอะไรอีกไหมครับ พูดอะไร เอาไม่ต้องเขาปลื้มบุญ เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนรับพร สงบอยู่แล้วเนาะร้านโม่งเจนการเกษตรแล้วก็ร้านอื่นๆที่มาเนี่ยอะไรพักร้อย ยา มาเข้าองค์กฐินถามความรู้สึกหน่อยว่าเข้าองค์กฐินแล้วจะเอากลับไปขึ้นหิ้งบูชาไหมหรือจะให้ทางวัดจำหน่าย อนุโมทนาบุญด้วยนะให้ทางวัดจำหน่ายเอาเงินเข้าวัดนะเพราะฉะนั้นใครจะประมูลใครจะอะไรก็คุย ได้หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับปีหน้ามากันเยอะๆนะครับ โอเคนะอันนี้อีกนิดนึง39 บาท แล้วก็อันนี้99แล้วที่ติดตามโน้นนะ อย่าไปกดเองนะอย่ากรรมการไปกดเอง199โอ้นี่มีพิรุธไม่ต้องห่วง ขอใช่ไหม อ๋อขอตัวใหญ่ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวร้านโมงเจนเขาเดี๋ยวหลวงน้าจัดให้ ทั้งหมดแล้วมีให้เสกให้ จำหน่ายก่อน ต้องจ่ายสดแต่ถ้าค้าขายเงินเชื่อ มันจะเป็นเชื่อ <laughs> โอเคนะ อ้าวเตรียม
ยามา เท ปาลาทิตาปัลลังเก ติเย ปะทังโก ทะเว อภิเส เก สัพพพุทธานุภาสาปะโต ปะโม ติสุนัขตังสุ มังคลังสุปาทาตังสุ ตังสุขโน สุโต สุเย ตัง มา ติ ตัง ทินังกายกรรมโน ตัง ตัง ปะตังทินังปะตังทินังมโน ตังตังปะเท เท เต ปะตังทินาปะตังทินังทิตังตะวัน นะตังตาเท ปะตังทิเย ยันโต โพธิยามุเต ตัสยานัง ทิวัตโนเอ วังสวังวิจโย
ขออีกหน่อยปืนใหญ่ขออีกหน่อย
โหวิจยาสุจยมังคะเล ปะปะราชิตาปะลังเก สิเส ปะทาวิโก จะเร อภิเส ก ยะ พระพุทธานุภา โต ปะโม ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน ทิตังตวา เน เท ปะ ยันโต โหติยาภวะ
เติม พอหามาเท่าไหร่นะ ฮะ